สวัสดีครับวันนี้พบกับผมมาร์คและช่วงเฮ็ดอีหยังดีและคุณนุ่นครับวันนี้ก็เช่นเคยครับไม่ได้ไปทำอะไรแค่หาอะไรทำ แค่นั้นแหละ ก็ วันนี้เรามาเสนอช่วง บ้าน กากาของเรา ก็เช่นเคยครับตอนแรกว่าจะมาทัวร์ที่บ้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ตอนแรกว่าจะมาตอบคำถามตอนสองจะไปเที่ยวที่บ้านตอนที่สาม ทำอะไรดี โอ้ ก็เช่นเดิมนะครับ ก็เฮ็ดอีหยังดีถ้ามันไม่มีอะไรทำเนี่ยมันก็คงไม่เป็นเฮ็ดอีหยังดีก็ music แต่ช่างมันเถอะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าผม เป็นคนที่ ที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์ และผมอายุที่ 12และผมเป็นคนที่ <sighs> โรแมนติก หน้าตาหล่อๆอย่างเนี้ยก็โรแมนติกเป็น
คนโรแมนติกใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยช่างเถอะไปดีกว่า
วันนี้ผมจะมาเสนอในช่วง ดนตรีลันลา อันนี้ก็จะมาเป่าเพลง โอ้ย โอ้โหมือ ฝุ่นเต็มเลยครับ รสชาติมัน ช่างเป็นอะไรที่
โคตรจะ perfect เลย
โหดร้ายที่สุดครับ แต่ช่างมันเถอะครับวันนี้ผมจะพาโอ้ย
จะพาอ้อย
แต่ช่างมันเถอะครับวันนี้ผมก็จะพาทัวร์บ้านที่ แสนดีของผมมันไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่า ทัวร์บ้าน ไป แต่ช่างมันเถอะครับไปทัวร์บ้านกันเถอะ ก็ส่วนนี้ครับจะเป็น
หน้าบ้าน
หน้าบ้านครับและส่วนนั่นก็คือ สวนครับและข้างหลังก็คือ
ของเด่น
ข้างหลังนะครับเป็นต้นไม้ครับส่วนข้างๆตรงนี้นะครับก็จะเป็น
ริมรั้ว หรือว่าที่กั้น
ที่รับแขกครับที่กินข้าวครับและที่พักครับและที่จอดมอไซค์ครับรวมทุกอย่างในนี้ครับ
ที่กั้นเฮ้อะ
ก็
ชมได้
ผมก็จะพามา
ชมได้
ทัวร์ที่ในบ้านก่อนครับไปกันเลย
โอ้น้องตาพี่มาร์คแนะนำน้องสาวได้ยังไง
โอ้โห
แนะนำ
มาดูน้องผมสิครับโอ้โห
มา
ดูสิ
ถือดีกว่า
แต่น้อย โอ้ยแทบขา
จ้าเอ๋
โอ้ย โอ้ยมาไปที่อื่น
เอา
ตรงนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ และปลั๊ก พัดลมทีวีเตียงนอน ไปต่อเลย และนี่ก็เป็น ห้องสตูดิโอของเราครับมาอยู่ไกลๆนะครับห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตครับเปิดมาก็ เป็นห้องสตูดิโอของเราเองครับ โอ้โห ห้องสตูดิโอ
มันน่าทุบจริงๆเลย
แล้วไปที่
มาดูภาพหน่อยภาพเก่าๆอ่ะ
ไปที่ห้องนอนผมเดี๋ยว ไอ้ห้องนอนแม่ครับกับน้อง
แล้วพี่มาร์คนอนทำเพื่อ
ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ ช่างเป็นอะไรที่สุด สุดยอด
เหรอ
ไปกันต่อ บ้านผมเนี่ยรก
โอ๊ย
และนี่ก็คือตู้เสื้อผ้าของผม มีอยู่กี่
ว่าจะจับหน้าฉันเลย
มีอยู่กี่ชุดวะเนี่ยเยอะสุดก็คือชุดแมนยูอะ และนี่ก็เป็นของพ่อกับแม่ครับ เข้ามาที่ครัวแล้วครับ แถม อันนี้ก็ครัวอันนี้ก็ครัวและอันนี้ก็ตู้เย็นมาดูของในตู้เย็นครับ
อะไรเนี่ยมะเขือกินเข้าไป
มีเบอร์ดี้อยู่หนึ่งกระป๋องเวลาเดินทางครับ มีดีโดข้างในนี้ด้วยครับ
นะ
ดีโดน่ากินครับเหลือ3อันสุดท้าย
เอากินได้ไหมล่ะ
โอ้ยร้อน
เฮ้ยร้อน
และไปตรงนี้ก็หลังบ้านเลยครับ เฮ้ย ไก่ นี่ครับตรงนู้น ก็เป็นบ้านอีกหลังนะครับ เป็น
เอาไปจอดรถอะรถขนาดใหญ่
เอาไว้เป็นโรงยางครับแต่ก่อนและนี่ก็คือ
ห้องน้ำอีกห้องนึง
ห้องน้ำครับห้องน้ำ ห้องอาบน้ำน้องครับ และนี่ก็คือ คอกไก่กับคอกเป็ดและคอกไก่งวงครับ
ไปเข้าคน
และนี่ก็คือที่ล้างจานของบ้านเราพี่ลองจบคลิปเลยสิโอเคพี่อุ้ยก็จบคลิปเลย